นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ้าวพี่น้องฟังไป วิเคราะห์แนวทาง ลาวมือนี่ขนมลาว <laughs> ตำลาววันนี้ ตำลาวมือนี้พี่น้องตำลาวมือนี้ ตำลาววันนี้จะเป็นอะไร ข่อยมัก4 5 4มีบ่4น่าจะมีดิ เดี๋ยวเราขอสับให้ก่อน ข่อยมัก4 5กับ37คือบ่มีในกำลังวันเนาะนี่เนาะ กำลังวันเป็น35เด้นี่3 5 4นี่มีอยู่ ข่อยมัก4 5กับ37เอาเด้อ สิ่งที่ข่อยมักสิมาบ่เอา เด้อ4 5กับ37สองตัวนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายโปรดมามีโอกาสสิมาบ่ห้วย โอ้คือสิเป็นวานสิเป็นเลข6แล้วมื้อนี้เนาะ บ่แม่นติ4 5กับ37นี่แม่นบ่ว่าบ่แม่นซะแล้วคือว่าซั่นเนาะบัดนี้เนาะ เกี่ยวกับรถเหรอ เกี่ยวกับรถมากกว่า เกี่ยวกับรถ บ่แม่น อยู่ในมือ ว่า4 5กับ37บ่ ว่าบ่แม่นอีกแล้วพี่น้องเฮ้ยบอกว่าเกี่ยวกับรถ <coughs> ว่ามันสิ75ดิซั่นนั่นเอ้า บอกว่า4 5กับ37ที่ซื้อไว้แม่นบ่บ่แม่นข่อยบ่ถือเลยนี่ ยกเลิกออกตัวบ่เอานี่ อ่ะ ถ้ายกเลิกออกสิหัวใจแตกสลายติ ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ ได้จากความนอกมือ หัวใจแตกสลาย เกี่ยวกับรถคันไหนพี่น้องเอ้า รถคันไหนคะ เราซื้อไป4 5กับ37ว่าบ่แม่นนี่นะที่ออกกันอื่นติ ถึงมันติกลับกันเป็น65หรอวะ เอาเด้อขอลาวพัฒนาแนวทางจะมาจับกับอะไรคะ เมื่อวานนี้ให้ไว้อะไรหนอ4198กับอะไร อ่ะขอแนวทางลาวพัฒนาจะมาขอเสียงศักดิ์สิทธิ์เทวดาไปอย่างนี้ 45กับ37ข่อยคือว่าบ่แม่นเนาะนี่เนาะนี่ เอาขอเทวดาใบ้ให้หน่อยนะคะ ขอเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปให้แน่ว่ามันจะมาเกี่ยวกับอีหยังเนาะเลขแนวใดเนาะสิมาเกี่ยวกับลาวพัฒนานี่เนาะ เลขข่อยคือว่าบ่แม่นเนาะบัดนี้เนาะ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย เลขบัญชีเหรอ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเลขบัญชีเหรอ รถคันไหนล่ะบัดนี้ บอกว่าเกี่ยวกับทะเบียนรถแล้วก็เลขบัญชี เลขบัญชีก็มีลงท้ายด้วย137กับ272กับ652เพราะว่าเกี่ยวกับทะเบียนรถกับหมายเลขบัญชีของเจ้านั่นล่ะมันบ่ทันแม่นตัวนั้นเจ้าจับบ่ถูกว่าแต่45ข่อยบ่แม่นตัวซั่นน่ะ45สิออกอีหยังซั่นน่ะออกลาวสตาร์บ่ เพราะว่าเกี่ยวกับหมายเลขบัญชีข่อยคันหมายเลขบัญชีข่อยก็ลงท้ายด้วยอัน137กับ272กับ652มีอยู่3บัญชีนี่ลงท้าย บัญชีใดล่ะ กับ รถทะเบียนรถคันไหนเอ้าคันทะเบียนรถคันของฉันไหม เกี่ยวรถของฉันไหม เกี่ยวกับรถของฉันไหม เกี่ยวกับรถของฉันไหม บ่แม่นรถของสัตว์ ตกรถของพี่ไส้กับ252เอ้ยบ่แม่น262คือสิออกตัวเก่าซั่นน่ะ ไม่ใช่รถของฉันว่ะรถของพี่ชายฉันเหรอเอ้า262เหรอ รถของพี่ชายใช่ไหม ใช่หรือไม่ขออภัยด้วย ใช่รถของพี่ชายฉันไหม รถของข้าราชการ คันรถของลูกสาวก็65 <coughs> เลขที่กลับหัวได้ รถที่มีเลขกลับกันของข้าราชการ ของคนที่เป็นราชการคันลูกสาวก็650ตัว65เดชนะ ว่าบ่แม่น บ่แม่นรถข่อยรถของรถพี่ชายหรือไม่บอกว่าไม่ใช่ถ้ารถลูกสาวใช่ไหม ถามอีกซ้ำได้ไหม บ่แม่น คือจะบ่ขึ้นนะพี่น้อง หึ ว่าให้ยังไปเฮือก98ติข่อยให้ยังไป9841ติ 98ถ้าเลขกำลังวันมันจะเป็น98 35บ่ ข่อยก็มักลัก4ซั่นเดะ เอา4จะมาไหมขอ4ตัวเดียวก็ได้อะ4ตัวจะมาไหมข่อยมักลัก4เด้อ4จะมาไหมคะ โอ้ เกี่ยวกับแม่หมอเหรอหามุมมองใหม่พะนะปัดวาสัน อยู่ตรงนี้น่ะ หามุมมองใหม่ปัดวาสัน เอาเลือกไพ่3กองดีกว่าเนาะ ให้ไพ่บอกดีกว่า เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้ตัวใหม่63ดิสันนะ6336บ่6336หรือไม่คะหรือ93หรือ63ใช่ไหมคะ93หรือ63ใช่ไหมคะ อ้าวคุณน่ะลงไปคุณเหรอ93หรือ63บ่เอา ไหมเอาไหมลงไปคุณเลขอิหยังลงไปคุณเลขอิหยังลงมานี่ เลข4เลข4กระเด็นออกมาเป็นเนาะเดี๋ยวข่อยมักหลัก4เด้ ข่อยมักเลขหลัก4กับ37แล้วมัก4 4 5กับ37สองอัน4 5กับ37สองหลักนี่มักเลขสองตัวนี้ กำลังวันมันเป็น98ใช่ไหม9มา98 95 2มา25 4มา41 48ได้49ได้ มันก็หลายตัวอีกแล้ว มันก็หลายตัวอีกแล้วพี่น้องพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ขอให้ปังขอให้หมานขอให้เปิดโชคขอให้ดวงเปิดการเงินเปิดเด้อ อ่ะ บัดนี้ที่เรียกไพ่สามกองก่อนดีกว่าคันว่าผู้ใดคิดไว้ในใจว่าสิซื้อตัวใดนั่นคันว่าแม่นจังเปลี่ยนแปลงเอาเนาะ เอาไพ่สามกองดีกว่า เดี๋ยวข่อยมัก45กับ37สองโตซ้ำนี่ บ่มาลาวก็มาน้อยเด้อ เอา สาธุขอสิ่งเทวดาทั้งหลายเถอะ ถ้าแม่นสิมีโชคมีหยังก็ขอให้ได้ไพ่ดีๆไพ่งามๆไพ่มีเหรียญมีเงินมีทอง ถ้าบ่แม่นก็ขอคำแนะนำว่าสิเปลี่ยนแปลงแบบใด เอาดวงรวมโดยรวมนะครับข้าพเจ้าจะขอเรียกกองที่สองใครเรียกกองที่หนึ่ง ตัวที่คิดไว้จะถูกไหมจะได้ไหม ใครมาแค่เลขสองตัวเด้อ คิดอะไรกัน กองที่หนึ่งนะคะจะถูกไหมที่คิดไว้ คุณชอบหลักหนึ่งหรือกองที่หนึ่ง หนึ่งจะมาหนึ่งอะไรเหรอ ปึ๊บ ทำไมลงมาเกินเอา ลงมาเกินนี่เอาไม่เกิน เรื่องก็จับออกก็ไม่ เปิดเผยก็ไม่ได้ละ เอาใหม่ดีกว่าเอาที่ไทยเอาใหม่ อีกใบหนึ่งเอา กองที่หนึ่ง เลขเกี่ยวกับครอบครัวเหรอ กองที่หนึ่งเลขจะซื้อเลขหามกันบ่นี่1 2 3 4 5 6 7 8เจ้าสิซื้อเลขหามกันบ่ทันได้ถือจับบ่ทันถือ จับยังไม่ถูก เลขสิหามบ่เลขสิเบิ่นบ่ จับยังบ่ทันถือ <coughs> เอ้ากองที่สองข่อยเด้อกองที่สองเด้อ เดี๋ยวค่อยมาว่าอะไรจะมา กองที่สองขอให้ได้เด้อถ้าได้ก็ขอบอกว่าได้บ่ได้ก็ขอคำแนะนำชี้แจงแนะนำเปลี่ยนแปลงว่าจะทำแก้ตรงไหน สิ่งที่ฉันมักเอาความฝันติ ความฝันของตีบ่ถือความฝันเจ้าของติ ความฝันนั่นเป็นจริงเดบ่ ปวดหัวแล้วข่อย เอ้า โอ้กองที่สองได้ตังค์ว่ะ <laughs> ข่อยมักเลขแค่สองตัวนี่แหละกับทะเบียนรถ กองที่สองได้ตังค์ว่ะ ถ้าเลขเกี่ยวกับทะเบียนรถฉันก็6747แต่ฉันชอบ37กับ45อ่ะซ้ำนี่เด้อกองที่สองได้ตังค์เขาเรียกกองสองเขาได้ตังค์ได้บ่นี่ โอ้ข่อยดวงดีว่ะ กองที่สองได้นะพี่น้องเอ้ยเอาความฝันที่คุณบอกมาเอ้าได้ก็ค่อยได้เด้อ ได้ส่วนร่วมเกี่ยวกับรถ ได้ตังค์อยู่ กองที่สองได้ตังค์นะ โอ้ <coughs> ยวันนี้ข่อยโชคดีได้ข่อยมัก45เด้อ ก็เลขทะเบียนรถเจ้าของ ชอบ45กับ37แล้วบางจะเป็น47ใช่ไหมเพราะว่าหลักสี่มา47เอ้าสำเนียงสอบ3ตัวนี่เอาคนกองที่สองเขาได้ตังค์ข่อยได้ตังค์อยู่เด้อเอากองที่สามบัดนี้ กองที่สาม กองที่สาม กองที่สามนะคะได้ไหม กองที่สามได้ไหมคะได้ก็ขอให้ได้นะ โอ้เลขตาม กองที่สามได้ไหมคะ หัวใจแตกสลาย คือได้ใครผิดหวังน้อยเนาะ แก้ไขแบบไหน แบ่งออก แบ่งซื้อสองตัวเหรอ ในสามตัวให้แบ่งออกนะ กองที่สามเนี่ยระวังผิดหวังซื้อแต่เลขสามตัวบ่ซื้อเลขสองตัวเด้อแบ่งออกนี่ ผิดหวังซื้อถูกไม่ได้ตังค์ก็ซื้อสามตัวไม่ได้ตัดคู่ เอาโชคดีมีตังค์ กองที่สามนะ กองที่สองได้คนนี้คนที่สองได้ตังค์เด้อ ถ้าเลขทะเบียนรถข่อยก็6747ถ้าว่าเกี่ยวกับรถฉันนะ4737เพราะฉันได้เอา35อยู่นะเออมันอยู่35อยู่ข้างหลังอยู่เฮ้ย3553เหรอ รถฉันนี่ว่ามีเลข35 735นะ4537อย่างนี้เหรอ ซื้อ4537ก็น่าเดีย แบบนี้สี่ตัวบ่พี่น้อง ขันดวงมันตีใดก็ได้เด้พี่น้องเอ้ย ขันดวงตีใดบินมากขึ้นนกเจ้า พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บัดเลขพ่อยังสาวข่อยมาออกเมื่อวานสี่ตัวฮานอยเลยฮานอยก็ถูกนะเมื่อวานเขานะถูกไหม ให้ฮานอยถูกอยู่นะเมื่อวานเนี่ย ฮานอยถูกอยู่นะเมื่อวานเนี่ย ชอบแบบนี้ก็แบบนี้ <coughs> เอาไปเลย ตัดสินใจแล้ว เอาคิดผิดแล้ว วันนี้ดวงดีอยู่นะเนี่ย วันนี้ดวงดีอยู่นะได้ไพ่สวยงามมากเลย แสดงว่าฉันมีโชคอยู่นะ วันนี้ฉันมีโชคอยู่นะ เอ้า ใครไม่มีโชค ใครได้ ใครได้ เอาชอบแค่นี้ละ453กับ537แต่ทะเบียนรถฉันก็6747 4537เอา4ตัว4537นะฉันชอบตัวนี้นะ ใครชอบตัวไหนก็ว่ามา ฉันว่าฉันจะมีโชคอยู่วันนี้ ตัวที่ฉันมักน่าจะได้อยู่นะ4537อ่ะ ทะเบียนรถฉันก็6747 เอา พี่น้องอยากได้ตัวใดเอา ผู้ใดมักตัวใดเว้ามา คนมาถ้ามีละ4537ชอบ45กับ37สองตัว สี่ตัว4537เหรอ กำลังวันเป็นอะไรกำลังวันมี693นะ ไปหาหน่อยไหมนี่693 25 98 598จังซี่598 693จังซี่5มา3ตัวมันมัก125ใช่ไหม มันมักมาคู่กันนะ125เลขจะซ้ำไหมจะเบิ้ลไหมวันนี้ จะเบิ้ลไหมคะ เบิ้ลไหม ไม่น่าหรอก ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่น่าซ้ำ แล้วจะหามกันไหมเอา หามกันไหม วันนี้ไม่ติดเลขเบิ้ลหามกันไหม ฉันว่าเลขไม่เบิ้ลนะวันนี้หามไหม จะหามไหม จะหามไหมจะเป็นเลขหามไหม จะเป็นเลขหามไหมบ่แม่นบ่หามบ่ บ่หามบ่ค้อนบ่ ฮะ วันนี้เลขบ่หาม เลขออกเรียงราย4537เลข4ตัวตัวเดียวพอเลขกำลังวันมัน598 693เนี่ย นะ598 693อย่าคิดมากอย่าคิดลึก ดวงจะได้ดินมากขึ้นนกเจ้า เอ้าอย่าคิดมากอย่าคิดลึกดวงจะได้ก็ได้สิก็ได้พี่น้อง คนกองที่2ได้ตังอยู่คนกองที่3ให้ตัด2ตัวคนกองที่1แล้วไปคิดใหม่ยังไม่ใช่ตัวนั้น มันจะหัวใจแตกสลายเพราะไม่ได้เอา2ตัวเอาโชคดีมีตังค์นะทุกคนนะซ้ำนี่มือนี้ละซ้ำนี่ละ มือนี้โชคดีแท้เพราะว่าได้ตังค์ สายเข้าอีกแล้วต้องขอหยุดนะเท่านี้